สวัสดีเจ้าพายุหิมะเจ้า แต่ว่าทุกคนก็ใช้ชีวิตปกตินะเจ้า อันนี้หิมะตกมาสองสามวันละเจ้าติดกันเลย ทั้งทั้งวันทั้งคืนนะเจ้า อันนี้แอปเปิลถ่ายตรงระเบียงบ้านนะเจ้า สังเกตเห็นปะเนี่ยพายุ ลมแรงมากเลยเจ้า โอ้หน้าต่าง หน้าต่างบ้านเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ยหิมะ หิมะเกาะ <laughs> ตรงขอบขอบเนี่ยเจ้าหิมะทั้งนั้นเลยเจ้าที่บ้าน การใช้ชีวิตที่นี่ก็ปกตินะเจ้า ถนนหนทางอะไรอย่างเขาก็มีการจัดการเอ่อเอาหิมะออกได้อย่างดีเยี่ยมนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นสนามบินที่ airport หรือว่าถนนหนทางต่างๆนะเจ้า รถประเทศที่นี่นะเจ้าทุกชนิดนะเจ้าต้องใจเป็นยางแบบเป็นยางสำหรับเอ่อที่เป็นกันลื่นกันหิมะกันเป็นยางหน้าหนาวนะเจ้า คนยืนรอรถเมล์อยู่ เป็นเรื่องปกติสำหรับเอ่อแถบเอ่อยุโรปเหนือนะเจ้าหรือแถบนอร์ดิกนะเจ้าที่จะหิมะเยอะนะเจ้าแล้วก็จะอากาศติดลบนะเจ้าแล้วก็หน้าหนาวนี่จะนานนะเจ้า หน้าหนาวของแถบนอร์ดิกนะเจ้าก็คืออ่ามันจะเป็นแบบอ่ากลางคืนเนี่ยยาวนะเจ้ากลางวันจะสั้นนะเจ้า แล้วสลับกันถ้าเป็นซัมเมอร์หน้าร้อนนะเจ้า หน้าร้อนนี่ก็กลางวันนี่คือแบบยาวนะเจ้า ส่วนกลางคืนนี่ก็จะสั้นนะเจ้า นี่ดูรถเมล์นะเจ้า รถเมล์ที่นี่ก็มีฮีเตอร์ ระบบทุกอย่างคือ perfect เจ้า <coughs> หนาวมากเลยเนี่ย ขนาดยืนอยู่ระเบียงเนี่ย อุ้ยสั่นหมดแล้ว <laughs> แต่อยากถ่ายให้ดูไง ดูนี่ ไล่ รถนี่จะใช้รถเมล์นะเจ้า ใช้ พลังงานไฟฟ้านะเจ้า แค่นี้นะเจ้า บ่ไหวละเปิ้นหนาว <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า โนนี่